สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับบีมมรการในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมก็จะมารดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ เนื่องในวันแม่ที่ผ่านมา แล้วก็วันปีใหม่ของชนเผ่าบีมนะคะบีมไม่ได้กลับบ้าน บีมไม่ได้มา ร่วมงานวันแม่เหมือนลูกคนอื่นนะคะ พอบีมมีโอกาสปุ๊บบีมก็กลับบ้านมาหาแม่นะคะ มาหาคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็ ซื้อของ เพื่อที่จะ ดำหัว ไหว้ขอขมาคุณแม่นะคะ สิ่งของที่นำมาไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง หรือต้องเป็นของที่มีค่าอะไรมากมายนะคะ แต่ทำด้วยใจ เนาะ
สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้บีมด้วยนะคะ